บ้านพักตากอากาศริมน้ำจังหวัดนครนายก มาบนเนื้อที่ถึง สองไร่ห้าสิบตารางวา บ้านไม้ทรงไทยประยุกต์ได้กลิ่นอายความเป็นไทยล้านนา พร้อมสวนผลไม้เต็มพื้นที่ ด้านหน้าติดถนนลาดยาง ราคาขายอยู่ที่ ห้าล้านบาท ปรับลดลงมาจาก หกล้าน ด้านหลังติดคลองน้ำสวยๆแบบนี้ พิกัดที่ตำบลบ้านพร้าว อำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายก บ้านไม้สองชั้น ขนาดสองห้องนอน สองห้องน้ำ หนึ่งห้องครัว เสาขนาดคนโอบจำนวน สิบสี่ ต้น บ้านเลขที่ สองเก้าหนึ่ง หมู่ สิบสอง หันหน้าไปทางทิศตะวันออก ใกล้โรงเรียนเตรียมทหาร ใกล้โรงเรียนนายร้อยจปร การเดินทางที่สะดวกเข้ามาจากถนนสุวรรณศรเพียง สองจุดห้า กิโลเมตร จากฟิวเจอร์พาร์ครังสิต หกสิบแปด กิโลเมตร เราไปชมรายละเอียดภายในแปลงและภาพมุมสูงกันเลยค่ะ ด้านหน้าติดถนนสาธารณะ เป็นถนนลาดยาง รถวิ่งสวนกันได้ค่ะ ระบบไฟฟ้าประปาครบ ไฟฟ้าเป็นไฟฟ้าสามเฟส ที่ดินลักษณะจะเป็นสี่เหลี่ยมสวยค่ะ หน้ากว้างประมาณ สามสิบสามถึงสามสิบห้า เมตร ปลูกไม้ดอกไม้ประดับไว้อย่างสวยงามแล้ว สนามหญ้าด้านหน้ากว้างขวางเลยทีเดียวค่ะ ส่วนด้านหลังปลูกผลไม้แล้วก็ติดคลองด้วย บ้านไม้ทรงไทยประยุกต์ได้กลิ่นอายความเป็นไทยล้านนา หลังนี้เคยถ่ายโฆษณาหลายตัวแล้วค่ะ สวยตรงปกค่ะ วันนี้อาจจะดูครึ้มๆหน่อยนะคะ ฝนใกล้ตก สองห้องนอน สองห้องน้ำนะคะ ด้านล่างหนึ่งห้องครัวขนาดใหญ่ค่ะ ใต้ถุนสูงประมาณ สอง เมตรกว่าๆนะคะ สังเกตจาก Fortuner ท่านเจ้าของบ้านจอดอยู่นะคะ เดินขึ้นมาบนบันไดนะคะ ก็จะมีระเบียงค่ะ ไม้เป็นไม้แผ่นใหญ่ๆเลยนะคะ อาจจะต้องปัดกวาดเช็ดถูฝุ่นนิดเล็กน้อยนะคะ ซึ่งเจ้าของไม่ค่อยได้อยู่นะคะ วันนี้มาถ่ายทำก็อาจจะครึ้มๆนิดนึงค่ะ ไม้เป็นไม้แผ่นใหญ่ข้างบนสองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำ ด้านล่างหนึ่งห้องครัวหนึ่งห้องน้ำ ฝ้านะคะ ก็เป็นไม้แผ่นเรียบค่ะ สวยงามเลยค่ะ ตกแต่งด้วยกระจกสีผนังนะคะ เป็นผนังประกบค่ะ ไม่มีรอยต่อของไม้นะคะ หน้าต่างเป็นบานเฟียมไม้สัก มองเห็นวิวภูเขาค่ะ เป็นวิวเขาใหญ่เลยนะคะ แปลงนี้ก็ใกล้โรงเรียนเตรียมทหาร ใกล้จปรค่ะ ไปดูห้องนอนก่อนนะคะ นี่ก็เป็นหนึ่งห้องนอนค่ะ กว้างขวางเลยค่ะ พื้นที่ใช้สอยเยอะเลยนะคะ ได้วิวทุกมุมค่ะ นี่นะคะ วิวเขาใหญ่ค่ะ สวยๆเลยค่ะ เข้ามาจากถนนสุวรรณศรก็ประมาณ สองจุดห้า กิโลเมตรเท่านั้นเอง สายไฟนะคะ เก็บเรียบร้อยค่ะ ร้อยท่อ ไม่มีเกะกะตาเลยนะคะ ห้องน้ำกว้างขวางค่ะ นี่ค่ะ แยกโซนห้องสุขากับห้องอาบน้ำไว้นะคะ ห้องน้ำขนาดใหญ่มากๆค่ะ ใช้สุขภัณฑ์อย่างดีเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูอีกหนึ่งห้องนะคะ ไปดูอีกหนึ่งห้องนอนค่ะ เฟอร์นิเจอร์ built-in เจ้าของให้นะคะ ส่วนของสะสมเจ้าของขอนำกลับนะคะ สวยตรงปกค่ะแปลงนี้นะคะ ไม่ไม่แพงด้วยนะคะ ถ้าเกิดบ้านถ้าปลูกใหม่นะคะ ที่สอบถามช่างมาก็ประมาณสองล้านแล้วนะคะ ถ้าปลูกใหม่สองล้านกว่าๆค่ะ ไม้ก็มาจากทางเหนือค่ะ ไม้เป็นมาจากลำพูนนะคะ ที่สอบถามท่านเจ้าของบ้านมานะคะ ระเบียงชมวิวกว้างๆเลยค่ะ แปลงนี้จะทำคาเฟ่หรือจะทำบ้านพักตากอากาศฟิลบ้านสวนก็ได้เลยนะคะ บ้านไม้ที่สมบูรณ์แบบแบบนี้ค่อนข้างหายากแล้วนะคะ นี่นะคะ วิวเขาใหญ่ค่ะ สวยๆแบบนี้ สองไร่ห้าสิบตารางวา และยังมีที่งอกอีกเกือบสองงานนะคะ ที่ติดติดคลองน้ำด้านหลังค่ะ ในสวนก็จะมีมะม่วงมะยงชิดน้อยหน่าค่ะ ก็มีพืชผักสวนครัวที่ทำไว้ด้วยนะคะ บ้านเลขที่สองเก้าหนึ่งค่ะ หันหน้าไปทางทิศตะวันออก ตำบลบ้านพร้าว อำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายก เดี๋ยวพาไปชมบริเวณด้านหลังสวนแล้วก็ริมคลองกันนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าบ้านแข็งแรงมากๆเลยค่ะ แล้วเสาเนี่ยต้นใหญ่ๆเลยนะคะ เสาขนาดคนโอบนะคะ คนโอบไม่มิดเลยนะคะ เสาที่นับได้มีทั้งหมดสิบสี่ต้นนะคะ เป็นเสาต่อนะคะ สังเกตดูจะเป็นเสาต่อนะคะ ด้านหน้าจะเป็นเสาต้นเดียว เสาคู่ด้านหน้านะคะ จะเป็นเสาต้นเดียว ตรงนี้จะเป็นเสาที่ต่อนะคะ ด้านเป็น ด้านบนก็เป็นเสาไม้เช่นกันค่ะ ไปชมห้องครัวค่ะ ห้องครัวก็กว้างขวางเลยทีเดียวค่ะ มีเคาน์เตอร์ก็ built-in ไว้นะคะ ประตูด้านหลัง ประตูด้านหลังออกไปที่สวนได้ค่ะ สายไฟนะคะ สังเกตสายไฟนะคะ เก็บร้อยท่องานเรียบร้อยดีมากๆค่ะ ตรงนี้นะคะ นี่นะคะ สายไฟนะคะ ร้อยท่อเรียบร้อยมากๆเลยค่ะ บ้านเลขที่สองเก้าหนึ่งค่ะ นี่ขนาดเสา เสาขนาดใหญ่มากๆค่ะ โอบไม่มิดนะคะ โอบไม่มิดเลยค่ะ ไม้ส่วนมากก็จะมาจากทางเหนือนะคะเดี๋ยวไปชมด้านหลังกันค่ะนี่ ด้านหลังก็มีผลไม้หลากหลายชนิดเลยค่ะ น้อยหน่ามะม่วงกล้วยนะคะ ยังมีพื้นที่ปลูกเพิ่มเติมได้นะคะ ซึ่งด้านหลังเนี่ยจะเป็นพื้นที่งอกนะคะ พื้นที่งอกก็สามารถปลูกต้นไม้ได้ค่ะ ปลูกต้นไม้ได้อีกสองงานเลยค่ะ ราคาโซนนี้ก็ล้านกว่าแล้วนะคะ ถ้าติดคลองแบบนี้ล้านแปดล้านเก้าแล้วนะคะ สองไร่ห้าสิบตารางวา แล้วบ้านไม้อย่างดีเลยค่ะ เจ้าของขายไม่แพงนะคะ ราคานี้ นี่ก็เป็นบรรยากาศด้านหลังบ้านนะคะ มองมุมไหนก็สวยนะคะ มองมุมไหนก็สวย ด้านหลังก็สวยค่ะ บ่อน้ำนะคะ มีบ่อน้ำหนึ่งบ่อสำหรับทำการเกษตร เป็นบ่อน้ำขนาดประมาณหนึ่งงานค่ะ บ่อน้ำไม่ ไม่ ไม่ใหญ่มากนะคะ กำลังพอดี ขนาดกำลังพอดีค่ะ ช่วงนี้หญ้าอาจจะขึ้นเร็วหน่อยค่ะ หน้าฝนนะคะ มีขนุนนะคะ ให้ผลผลิตแล้วนะคะ ขนุนต้นนี้ บรรยากาศภายในขอบบ่อค่ะ ตรงนี้ก็ทำศาลาริมน้ำได้สวยๆเลยนะคะ บ่อไม่ลึกมากค่ะ ถัดไปก็จะเป็นในส่วนอของที่ติดคลองนะคะ ที่ติดคลอง เคลียร์ริ่งหน่อยสวยเลยค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ ก็ขาดแค่รั้วนะคะ ถ้าทำรั้วหน่อยนะคะ จะดีมากๆเลยนะคะ จะสวยเลยค่ะ นี่ก็เป็นพื้นที่ของเราอยู่นะคะ เดินไปเดี๋ยวจะพาไปชมด้านหลังค่ะ ที่ติดคลองน้ำค่ะ เป็นฝาย เป็นฝายน้ำพอดีด้วยเลยนะคะ ตรงเราเป็นฝายน้ำพอดีเลยค่ะ ก็จะเป็นน้ำไหล ไม่เป็นน้ำนิ่งนะคะ เป็นคลองค่ะ แต่ว่ามีฝายทดน้ำ ก็จะมีกล้วยนะคะ มีกล้วย มีมะยงชิด มีมะม่วงค่ะ ที่ปลูกไว้ตำบลบ้านพร้าว อำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายก เข้ามาจากถนนสุวรรณศรประมาณ สองจุดห้า กิโลเมตร เดินทางจากฟิวเจอร์พาร์คก็ไม่ไกลนะคะ ประมาณ แปดสิบ กิโลเมตรค่ะ ตรงนี้นะคะ ที่เป็นส่วนของที่งอกนะคะ ถ้า clearing หน่อยนะคะ สวยเลยค่ะ ตรงนี้ clearing แล้วสวยเลยนะคะ กลุ่มนี้นะคะ สองร้อย ตารางวาค่ะ ที่เป็นที่งอก มาชมบริเวณด้านหลังค่ะ ด้านหลังก็ติดคลองน้ำสวยๆแบบนี้น้ำไหลทั้งปีค่ะ ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามตามเบอร์โทรที่ขึ้นเลยค่ะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง สอง สี่ ค่ะ เบอร์นี้เป็น ไอ ดี ไลน์ ด้วยนะคะ ท้ายนี้ก็ต้องขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกการกดติดตามและการรับชม พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ